ต้นอะไรคะเนี่ยมาดูทางนี้มา เขาเรียกใบอะไรคะ
ผักหอม
อุ้ยไม่ใช่ น้ำขิงว่าใบอะไร
อืม
เขาเรียกอะไรคะ
ผักหอม
no ไม่ใช่เขาเรียก
ต้นหอม
กะเพราใบกะเพราสิลูก
กะเพรา
นี่ใบกะเพรานะคะนี่สวนใบกะเพราใช่ไหมคะ
สวนใบกะเพรามา
สวนกะเพราเนาะนี่เนาะ
ใช่
เนี่ยคือเด็ดเรื่อยๆก็จะได้ไปขายเนาะใช่ไหม
เอาไปขายได้ตังค์
ไปขายได้ตังค์ใช่ไหมคะ
ใช่
น้ำขิงพายายไปดูตรงนี้สิทางนี้
ทางนี้มีปลาด้วย
ทางนี้สวยไหม ฮะ
ทางนี้มีปลาด้วย
ทางนี้มีปลาใช่ไหมเดินก่อนยายเลยปะ พายายไปดูซิว่าอยู่ตรงไหน
นี่ไงปลามันอยู่ตรงนี้
อ๋อปลาเหรอปลาอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่สระปลาใหญ่มันกว้าง
โอ้นี่ต้นหอมนะนี่สวนต้นหอมนะ
ใช่ต้นหอม
อันนี้เขาเรียกหอมแบ่งไหมหอมแดงเนาะ
หอมแดง
เนี่ย
หอมแดงมันหอมแดงมันหอมมาก
หอมแดงหอมมากอันนี้นี่คือผักบุ้งเนาะ
ใช่
อันนี้ผักบุ้งเนาะเนี่ยเนาะ
ผักบุ้งมันเต็มมาก
โอ้ยมืดแล้วนี่มองไม่เห็นเลย <laughs> ไปเดินไปทางโน้นลูกไป อ๋อตรงนี้มันมีสระนะคะมีสระโนดาดเนาะ สำหรับน้ำขิงลงเล่นน้ำอุ้ยเล่นไม่ได้อันตรายเพราะมันลึกใช่ไหม
ใช่
มันลึกเดินไปทางนี้ลูกไปเดินไปทางนี้ไป
เดี๋ยวมัน
วันนี้น้ำขิงจะพาชมสวนผักนะคะ สวนผักของคุณแม่น้ำขิงใช่ไหมคะ
ใช่
คุณแม่นิดไปเลยเดินไปเลยลูกเดินไปเลย วันนี้คุณน้ำขิงน้อยนะคะน้ำขิงน้องน้ำขิงพาคุณยายพจมานสว่างในอารมณ์เดินชมต้นไม่ใช่ค่ะสวนผักค่ะอันนี้เป็นสวนอะไรลูกอันนี้ก็คือผักบุ้งใช่ไหม
ใช่
มอร์นิ่งก่อนโอ้ยบักฮุงบักฮุงโอ้ยบักฮุงเป็นตาแซ่บดกแท้ เฮ้อันนี้ก็เป็นตาดกเนาะนี่เนาะอุ้ยมันอยู่สูงย่ายกับเอาอะไรนะย่ายกับยานเนาะ
ไม่ใช่ค่ะเอาไม้ต่อยเอา
อ๋อเอาไม้ต่อยเอาเหรอเดินไปลูกไปเดินไปเดิน
ที่ไหนก็ลงหยิบไปเอา
หน้านี้ก็ทำสวนได้เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันมีน้ำเนาะ มันบ่แสะมันบ่
อยู่โรงเรียนมีหมากป๊อแปะด้วย
เอาบักปักแป๊ก <laughs> อันนี้ต้นอะไรน้ำขิงนี่ต้นอะไรอะ ดมแล้วก็บอกยายที่ว่าต้นอะไร
ต้นหอม
<laughs> ไม่ใช่สิอันนี้ ผักคุณตู่รู้จักไหมผักคุณตู่
ค่ะรู้จัก
ไอ้ตู่หรือคุณตู่หรืออีตู่
ตอนหนูเป็นเด็กๆหนูจำไม่ได้
จริงเหรออ๋อตอนนี้หนูก็ยังไม่ใช่เด็กแล้วตอนนี้
จ้า
หรือว่าหนูโตเป็นสาวแล้ว
ยังไม่ใช่ ใช่
ตอนนี้หนูจำได้ไหม
จำได้
อันนี้คือใบอีตู่
ใบอีตู
ใบแมงลักนะลูกใบแมงลักนี่นะต้นใบแมงลัก
ไม้แมงลัก
โอ้เอาไปแกงขึ้นสิแซ่บนั่นนี่เนาะต้นบักไงเลยไหม
ใช่ นี่ดูดิ
เนี่ยมีสองต้นเนี่ยนั่นต้นนึงนั่นน่ะเห็นไหมเนี่ย อ่ะไป
ต้นนึงอยู่นู่น
ต้นนึงอยู่โน่นไป วันนี้ชมสวนของน้ำขิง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  น้ำขิงค่ะตอนนี้ช่วงนี้เป็นหอมนะคะ
นี่คืออะไร
อันนี้เหรอ อันเย็น อันนี้ก็คือต้นหอมนะคะ <laughs> คือจะเอาหัวออกมาขายแล้วเนาะ ได้เวลาจะเอาหัวออกมาขายนะคะ หัวหอมนะคะ ไม่ใช่หัวคน
นี่ไง
นี่ไงคะ นี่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 ก็คือ ต้นพระอีตู <laughs> เขาเรียกพระอีตูเหรอ <laughs> อันนี้คือพระอีตู
ดูอีกแล้ว ไม่
อันนี้ก็เป็น แปลง อะไรคะ แปลงผัก ซึ่งกำลัง
ใช่ นี่ไง
กำลังหว่านแล้วเนาะกำลังขึ้นเนาะ
กำลังขึ้น
นี่กำลังขึ้นนี่เห็นไหมคะ นี่ก็ประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละเนาะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย
เต็มเลย
เห็นไหมสวยเนาะกำลังขึ้นกำลังขึ้นไป เราไปเก็บผักบุ้ง เราเก็บผักบุ้งไปกินดีกว่า ผัดผักบุ้งจะตาหวาน
ใช่ ยายอ้วนทำไมไม่ไปนายายชวน
อ๋อ ยายก็ไปอยู่เรื่อยเด้ ยายไปประจำนั่นแหละ แต่ว่ายายตอนนี้ยายช่วงนี้ยายทำงานเด้ยายไปนวดไหม ใส่ล่ะ ผักบุ้ง ธงไหน
ตรงนู้น
ตรงโน้นใช่ไหม
ใช่
ไป เดินดีๆนะลูก เดี๋ยวมันจื้น มันจื้น เดี๋ยวมันสิลื่น เดี๋ยวมันสิหมื่นเด้ มันสิบ่ได้แสนเด้ สวนนี่บ่
ใช่
โอ้ย แม่ครัว เอ้ย ไม่ใช่ นี่ค่ะ อันนี้ผักบุ้งเนาะนี่เนาะ อันนี้
เด็ก
เอาไง
ที่
ทำไงนะ น้ำขิง
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง เอายังไงอ่ะ ยายเก็บเป็นหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว ขอทำอย่างนี้
อ๋อ เก็บอย่างนั้นใช่ไหม มันต้องเด็ดนะลูก เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวยายจะเก็บ โอ้ ผักบุ้ง โอ้ ทำเก่ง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 